ไพ่บอกดวงนะคะ เป็นการสรุปอีกครั้งนะคะ จากการที่เราไลฟ์สดไปนะคะสำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้ มาดูว่าอีกไม่นานเนี่ยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณมันมีอะไรบ้างนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ <coughs> คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายญาณของพระพิฆเนศนะคะ หรือว่าเป็นสายครูบาอาจารย์ อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการศึกษา คนที่ช่วยเหลือคนอื่น หรือสายแบบหมอดูก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นแบบเหมือนคนที่ยึดมั่นเหรอ ไม่ใช่ เป็นคนที่มีความแบบอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอะจิตใจดีนะคะ Hermit แล้วก็เป็นคนที่ชอบแบบว่าชอบศึกษาหาความรู้ตลอดเวลานะคะอันนี้จะเป็นพระศิวเทพนะคะ ตอนนี้เหมือนคุณได้รับการคุ้มครองนะคะ จากสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่แบบว่าชั่วร้ายนั่นแหละนะคะ อยู่ในช่วงที่แบบว่าเหมือนถูก healing อยู่กำลัง healing นะคะ ความสงบอะไรต่างๆนานา ถ้าคุณทำสมาธิจะดีมากๆนะคะสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ คุณกำลังได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นการเยียวยาทางแบบ higher self ของคุณ หรือรวมไปถึงการชี้นำนะคะ ข้อมูลต่างๆได้รับการนำทางที่ดีนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพิฆเนศขึ้นมานะคะ The Sun ความสดใสนะคะ ความสดใส ความรุ่งเรืองกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ ตัวนี้ขึ้นมาบอกเลยนะคะว่าสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้ คุณน่าจะเจอวิกฤต เจอเหตุการณ์ต่างๆ นานามา คุณได้รับสัญญาณในเรื่องของการ guideline นำทางนะคะ คุณอาจจะอยู่ในโหมดของแบบคล้ายๆ คนเป็นโรคซึมเศร้า หรือคล้ายๆ คนที่แบบเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเหนื่อยมากทุกข์ทรมานมากกับบางอย่างมา ใครที่ไม่สบายเจ็บป่วยอยู่นะคะ คุณจะแบบอาจจะแบบว่าอาการดีขึ้นนะคะ บรรเทาขึ้นมีพลังชีวิตมากขึ้นนะคะมีสติมีสมาธิมากขึ้น เหมือน energy ใหม่มันเกิดขึ้นนะคะ ความสดใสความรุ่งเรืองเกิดขึ้นนะ ดีมากนะคะ แล้วก็เฝ้าระวังนะคะ คุณน่าจะมีสปิริตของคุณนะคะ เป็น spirit guide นะคะ ที่คอยแบบคุ้มครองคุณอยู่ อันนี้อาจจะมาในรูปแบบของ Angel Animal นะคะ อาจจะเป็นน้องหมาน้องแมว หรือว่าสปิริตที่เป็นแบบคอย protect คุณอยู่อะไรเงี้ย เหมือนเตือนภัยหรืออะไรคุณอยู่ แต่ช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะโดนการกระทำแบบไหนจาก energy แบบโดยตรงหรือว่า energy แฝงนะคะ คุณได้รับการเตือนการไกด์แล้วก็การคุ้มครองที่ดีมากๆนะคะ อันนี้ที่เราเปิดได้สรุป5ใบนะคะจากเมื่อคืนนี้เนาะ อันนี้คือมารดาแห่งจักรวาลผู้เป็นหนึ่งนะคะ หลายคนหลายท่านอาจจะมีโอกาสได้สักการะพระแม่ลักษมีหรือว่า พระแม่ธรณีนะคะ พระพิฆเนศ พระศิวเทพอะไรอย่างเงี้ย หรือพระพรหมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ในช่วงเวลานี้ อันนี้ใช้วิจารณญาณนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคล แต่โดยทั่วไปสำหรับคนที่เจอคลิปนี้นะคะ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเกิดขึ้น energy ใหม่ องค์ความรู้ใหม่ แล้วก็การนำทางนะคะ ตอนนี้ถ้าคุณกำลังแบบติดอยู่กับปัญหาใดนะคะ คุณจะผ่านพ้นปัญหานั้นได้อย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตรึกตรองการวางแผน คุณจะเจอ เขาเรียกว่า เหมือนกูรูผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ความรู้ต่างๆจะช่วยคุณได้แก้ปัญหา แล้วรวมถึง ถ้าคุณยิ่งนั่งสมาธิสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ย อะไรที่ชั่วร้ายที่ไม่ดีนะคะ หรือว่าพลังชีวิตของคุณก็จะแบบว่าเกิดขึ้นอย่างเร็วมากนะคะ แล้วก็สิ่งที่สดใสนะคะแบบพลังแบบโซล่านะคะจักระที่3ของคุณดีมากๆเลยนะคะ อ่ะสรุปคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานของคุณกำลังจะเปลี่ยนเดี๋ยวนะ ประมาณ 30 วันนะคะ energy นี้ประมาณ 30 วันนะคะ สิ่งที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะ จากนี้ไปมันมีแต่เรื่องราวดีๆนะคะ หมอโบเปิดเสริมให้ อันนี้คือ 3 ผ่านเลย คุณจะผ่านแบบฉลุยนะคะ อะไรก็ตามที่คุณกำลังเผชิญบททดสอบอยู่ โดยเฉพาะ 3 สิ่งหลักๆนะคะ เรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องเงินค่ะ ผ่านฉลุยขอให้คุณโชคดี ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ยืนยันนะคะ ดวงดีดวงปังของคุณไปนะคะ เลิฟๆค่ะ